ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
ครูสุจินดาเหล่าทรัพย์ เกิดที่บ้านวังไทร อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นบุตรของนายลาย นางสงวน สืบวงรอด มีพี่น้องห้าคน รับราชการครูสี่คน คุณครูสุจินดาเหล่าทรัพย์ สมรสกับผู้อำนวยการสมพงษ์เหล่าทรัพย์ มีบุตรด้วยกันสองคน รับราชการครู ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลวังไทร จบชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนอนุบาลทุ่งทราย บ้านหนองนกชุม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูอนุบาลทรายทองวัฒนา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ครูอรนุชนิ่งนึก เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม ตามบัตรประชาชน แต่เกิดจริงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม บรรจุเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านบึงลาด ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านอู่สำเภา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งโรงเรียนบ้านวังน้ำแดง สอนได้ สี่ เดือน เกิดเหตุอุทกภัย น้ำท่วม จึงขอเปลี่ยนตัวกับครูโรงเรียนบ้านทุ่งทราย จึงได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านทุ่งทราย ณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สถานภาพ สมรส มีบุตรสองคน ภูมิลำเนาเดิม เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ ตำบลหูกวาง อำเภอบรรพตพิสัย รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน ครูวัฒนาศรีตรา เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ สิบ ตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป เจ็ด โรงเรียนบ้านทุ่งทราย ปัจจุบันคือโรงเรียนอนุบาลทรายทองวัฒนา หมู่ที่ สี่ ตำบลวังยาง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร มศหนึ่ง ถึง มศสาม โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม มสาม ป กศต้น วิทยาลัยครูกำแพงเพชร ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกสังคมศาสตร์ วิทยาลัยครูราชภัฏกำแพงเพชร ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ ย้ายมาดำรงตำแหน่งโรงเรียนบ้านทุ่งทรายเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันคือโรงเรียนอนุบาลทรายทองวัฒนาจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี หก เดือน สถานะโสด
อนุบาลทรายทองงามวิไลสดใสงามตา สวยงามสง่า ต้นไม้นานาเรืองรอง มองนภาเป็นสีทอง เรารักปองดอง พี่น้องสามัคคี เราเล่นเราเรียน ภาคเพียรทุกเวลา เราเก่งกล้าวิชาการเป็นทวี เราเป็นศิษย์มีครูล้วนมากมี ความสุขที่มีเป็นของเราชาวอนุบาล อนุบาลทรายทองงามวิไลสดใสงามตา สวยงามสง่า ต้นไม้นานาเรืองรอง มองนภาเป็นสีทอง เรารักปองดอง พี่น้องสามัคคี เราเล่นเราเรียน ภาคเพียรทุกเวลา เราเก่งกล้าวิชาการเป็นทวี เราเป็นศิษย์มีครูล้วนมากมี ความสุขที่มีเป็นของเราชาวอนุบาล อนุบาลทรายทองงามวิไลสดใสงามตา สวยงามสง่า ต้นไม้นานาเรืองรอง มองนภาเป็นสีทอง เรารักปองดอง พี่น้องสามัคคี เราเล่นเราเรียน ภาคเพียรทุกเวลา เราเก่งกล้าวิชาการเป็นทวี เราเป็นศิษย์มีครูล้วนมากมี ความสุขที่มีเป็นของเราชาวอนุบาล
เราเป็นศิษย์มีครูล้วนมากมี ความสุขที่มี
เป็นของเราชาวอนุบาล